Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
เอาละฮะมาดูทิศทางราคาทองคำกันนะครับในตลาดโลกอยู่ที่ 1,682 เหรียญ84 เซนต์ต่อทรอยออนซ์เป็นทิศทางของการย่อลงมาประมาณ2เหรียญ30 เซนต์แต่ราคาขายปลีกในบ้านเรานะครับติดลบมาประมาณสัก50 บาทอยู่ที่ 23,850 บาทต่อบาททองคำทั้งที่ในส่วนค่าเงินบาทเองก็มีทิศทางของการอ่อนค่าลงมาอยู่ที่ประมาณ29 บาท 78 สตางค์ต่อ1ดอลลาร์สหรัฐครับในช่วงนี้เราจะเข้ามาพูดคุยกันนะครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยนะครับว่าทิศทางของการลงทุนในทองคำเนี่ยยังลุ้นกันอยู่นะครับว่าตกลงแนวต้านที่เราคุยกับคุณณัฐมาตลอดทั้ง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณสัก 1695 1705 เนี่ยเมื่อไหร่จะผ่านสักทีปัจจัยอะไรบ้างครับที่น่าจะทำให้ทิศทางของราคาทองคำนั้นขยับขึ้นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับในส่วนของค่าเงินบาทนั้นยังเป็นทิศทางของการอ่อนค่าลงมาประมาณ 5-6 สตางค์นะครับแต่ว่าราคาขายปลีกในบ้านเราติดลบนะฮะคุณณัฐครับปัจจัยอะไรเข้ามาที่ทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกนั้นกดดันลงมามากกว่าค่าเงินบาทที่อ่อนค่าครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งที่ระดับ 1,695 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็ถือว่ามีปัจจัยกดดันจากทางสหรัฐอเมริกานะคะหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐก็มีมติผ่านร่างกฎหมายขยายเวลาเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐไปนะคะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยบวกกับสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นแต่ว่าสำหรับทองคำนะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันทองคำในระยะสั้นนะคะเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นได้ว่าก็มีแรงขายทองคำออกมานะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวย่อลงมานะแต่ว่าราคาทองคำนะคะก็ยังสามารถประคองตัวเหนือที่แนวรับแรกที่ระดับ 1,683 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะแต่ว่าก็ต้องติดตามดูว่าสำหรับในตอนนี้นะคะหลังจากที่ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วก็ยังไม่ผ่านแล้วก็มีแรงขายลงมานะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาทองคำจะย่อตัวก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแนวรับแรกนะคะของวันก็ให้ที่ระดับ 1,680 เหรียญ 1,675 เหรียญแล้วก็ที่ระดับ 1,666 เหรียญนะคะก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าราคาทองคำนะคะยังสามารถทรงตัวเหนือแนวรับที่ระดับ 1,675 เหรียญหรือที่ระดับ 1,666 เหรียญได้นะคะก็ยัง เข้ามาทยอยสะสมซื้อได้นะแต่ว่าถ้าหลุดแนวรับบริเวณ 1,666 เหรียญลงไปนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงนะคะแล้วก็ลงไปถึง 1,650 ได้อีกครั้งนะคะสัญญาณจะถือว่าเป็นลบมากขึ้นนะคะแต่ว่า ถ้าราคาทองคำนะคะยัง ทรงเหนือบริเวณแนวรับ 1,675 ได้นะคะก็ยังมีโอกาสขึ้นไป rebound ขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งได้ที่ระดับ 1,688 เหรียญ 1,693 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ให้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคอุตสาหกรรมนะคะก็ต้องติดตามดูว่าอาจจะส่งผลให้ราคาทองคำมีความผันผวนได้นะคะแต่ว่า
ครับ
ก็ยังแนะนำนักลงทุนนะคะจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะคะก็อาจจะทำให้ ช่วงก่อนหน้านี้นะนักลงทุนที่รอขายก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศมีการปรับตัวบวกขึ้นมาแต่ว่าอย่างเมื่อคืนนะคะราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงมานะเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำในประเทศมีการปรับตัวย่อลงมาบ้างนะแต่ว่าก็ให้ติดตามต่อเนื่องเพราะว่าอย่างเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ประกาศออกมานะคะก็ถือว่า
ครับ
มีตัวเลขที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่อาจจะหนุนราคาทองคำในระยะต่อไปเพราะว่าก็เข้าใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วดีมานด์จากทางจีนก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันว่าการขึ้นมาเสียงของทางอินเดียตรงนั้นก็กดดันดีมานด์ความต้องการจากทางอินเดียส่วนหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังแนะนำให้ซื้อขายในกรอบนะคะแล้วก็ราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะผันผวนอยู่แต่ว่าก็แนวต้านที่สำคัญอย่างที่บอก 1,696 เหรียญก็ยังถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญก็ถ้าราคาทองคำขึ้นไปทดสอบอีกครั้งแล้วยังไม่ผ่านนะคะก็แนะนำอาจจะเปิด position ลงมาได้ค่ะ
ครับคุณนัทช่วยวิเคราะห์ในส่วนของการที่สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเนี่ยเขาได้มีการเลื่อนการที่จะพิจารณาเพดานหนี้สาธารณะออกไปจนถึงเดือนพฤษภาคมหน่อยฮะว่าประเด็นนี้นี่มันจะกลับมาวนเวียนแล้วก็กดดันในส่วนของตัวราคาทองคำได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ค่ะสำหรับทางด้าน เพดานหนี้สหรัฐนะคะตรงนี้เนี่ยความกังวลต่างๆก่อนหน้านี้นะคะตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่สนับสนุนแล้วก็ส่งบวกกับทองคำแต่ว่าหลังจากที่มีการขยายเวลาเพิ่มเพดานหนี้ของทางสหรัฐไปนะตรงนี้ถือว่า สำหรับทองคำแล้วนะคะก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทองคำถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่มีการเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐไปนักลงทุนนะคะก็อาจจะโยกเงินทุนไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับทองคำแล้วในช่วงระยะสั้นตรงนี้ก็ถือว่ากดดันนะแต่ว่าถ้าพอถึงตอนนั้นเนี่ยมีความกังวลอีกครั้งทางปัญหาเพดานหนี้อีกครั้งนะคะว่าจะสามารถเพิ่มต่อไปได้ไหมนะตรงนั้นก็ยังเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำค่ะ
ครับผมแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเชื่ออยู่ไหมครับว่าน่าจะผ่านไปได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ค่ะสำหรับทางสหรัฐอเมริกาตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะสุดท้ายแล้วก็จะเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐต่อไปได้เหมือนครั้งก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าสำหรับประเด็นตรงนี้นะคะก็ถือว่าอาจจะ ส่งผลบวกต่อราคาทองคำในระยะตอนนั้นแต่ว่าในช่วงตอนนี้เนี่ยการที่เขาขยายระยะเวลาไปจนถึงเดือนพฤษภาคมก็เหมือนกับเป็นการยืดระยะเวลาไปก่อนค่ะ
ครับส่วนค่าเงินบาทครับตอนนี้29บาท77สตางค์ต่อ1ดอลลาร์สหรัฐท่านไหนที่เปิด short position ใน USD Future ถึงจังหวะที่จะต้องปิด position ยังครับ
ค่ะสำหรับทางด้านค่าเงินบาทนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าก็มีการอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิด short position ไว้นะคะ ก็มองว่าสำหรับตัว USD future นะคะ ก็อาจจะลองดูก่อน เพราะว่าสำหรับวันนี้นะคะ โอกาสที่ค่าเงินบาทจะอ่อนค่าลงไปอีกก็ยังมีอยู่ค่ะ
ครับได้ครับสรุปนิดนึงครับสำหรับตัวกรอบ future ที่คุณณัฐได้มีการประเมินไว้อยู่ที่ระดับราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะสำหรับตัว future นะคะ CVC แนวรับนะคะ ก็ประเมินอยู่ที่ระดับ 23,940 บาท แล้วก็ 23,900 บาทนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 24,070 บาท แล้วก็ 24,200 บาทค่ะ
ครับผมเอาละวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณณัฐครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 026180808 นะครับ 1675 ยังคงเป็นแนวรับที่สำคัญยังห้ามหลุดนะฮะคือถ้าหลุดแล้วภาพสัญญาณต่างๆทางเทคนิคก็คงจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับแต่ดูโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วถ้ามีจังหวะก็อาจจะสามารถที่จะเข้าไปเปิด long position ได้แต่ก็ต้องดูแนวรับแนวต้านตามที่คุณณัฐได้เรียนไว้ด้วยนะครับ